สวัสดีครับนี่คือพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหลักฟ้าอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับณเวลานี้นะครับ ใต้เขื่อนนะครับได้ พนังกั้นน้ำนะครับ ได้มีการระเบิดด้านล่างนะครับดินนะครับน้ำกัดเซาะดินด้านล่างนะครับทำให้เกิดโพรงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนนะครับน้ำขึ้นเร็วมากนะครับ น้ำขึ้นเร็วมากนะครับดูกระแสน้ำครับ ขณะนี้นะครับทาง ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นพนักงานจากโรงงานไฟฟ้าบีกริมนะครับที่ได้สนับสนุนพนักงานนะครับมาช่วยกันเรียงกระสอบทรายนะครับแต่ในที่สุดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงดันของน้ำได้นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราก็ได้ทำกันเต็มที่แล้วซึ่งในขณะนี้ครับนาย อุดมนวมจิตนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไชโยนะครับก็ได้เข้ามายังที่เกิดเหตุนะครับมาดู มาดูสภาพจริงนะครับสภาพปัญหาจริงแล้วก็มาอำนวยการ บัญชาการนะครับ ในเรื่องของแผนรองรับต่อจากนี้ด้วยตัวของท่านเองนะครับกับทีมงานเทศบาลตำบลไชโยนะครับในส่วนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบล หลักฟ้านะครับแล้วก็ตำบลตรีนรงค์นะครับที่ได้มาช่วยสนับสนุนก็ถือว่าในส่วนที่ทำก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับนะครับ ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็น ปลัดอำเภอนะครับของ อำเภอไชโยนะครับก็ได้ลงมาดูสถานการณ์ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ครับท่านนายอำเภอไชโยนายทศพลศรีบัวเอี่ยมนะครับก็ให้ความสำคัญกับ เรื่อง น้ำท่วมนี้มากนะครับก็ได้สั่ง ข้าราชการในสังกัดนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านให้เฝ้าระวัง ให้ติดตามแล้วก็ ช่วยเหลือกันอย่างใกล้ชิดแต่ว่าน้ำที่มีปริมาณมาก
กำนันอยู่ไหมฮะ
อยู่ทางนู้นครับ นะครับเดินไปข้างหน้าครับ นะครับนี่เป็น ปลัดอำเภอของอำเภอไชโยนะครับ ก็ได้มา ดูสภาพปัญหาแล้วก็เพื่อที่จะได้ เตรียมแผนรองรับนะครับแผนรับมือในลำดับต่อไปนะครับจะเห็นนะครับว่าน้ำนะครับ คือมีเขื่อนนะครับมีเขื่อนมีพนังนะครับถ้าเห็นจากฝั่งนู้นนะครับที่มีคุณลุงสองท่านนะครับ มีเขื่อนแต่ว่าใต้ล่างนะครับ เนื่องด้วยดินอุ้มน้ำนะครับแล้วก็แรงดันน้ำมีปริมาณมากนะครับ ก็น่าน่าเสียใจนะครับน่าเสียใจเพราะว่าทุ่มเทกันมา หลายคืนมากนะครับอดหลับอดนอนในการกรอกกระสอบทรายแต่ในที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงดัน